บอกว่าชื่ออะไรนะคะ บอกว่าชื่ออะไรนะคะ ดูสิ ดูสิ ดูชื่อนางสิ เอ๊บ คนนี้คือใครเนี่ย คนนี้คือใคร พี่นิว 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 นิวสุดๆไปเลย FC พี่นิวปะเนี่ย FC พี่นิวปะเนี่ย คือแบบ น่ารักจริงๆอ่ะ น่ารัก น่ารักไม่ไหว โอ้ยนิวนะคะ คุณนิวนะคะ คุณนิวค่ะ พี่นิว นิว พี่นิว นิว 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 พี่นิว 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 กด add ไปแล้วนะ ทำไมพี่นิวไม่ออกมา 100 Robux โอ้ยแม่ง กูไม่มี Robux ตายแม่ Just ญาติไปแล้ว อยากเล่นแบบนิวอ่ะ อยากเล่นแบบพี่นิว อยากเล่นแบบพี่นิวมากเลยอ่ะพี่เดียว พี่เดียว เนี่ยอยากเล่นแบบพี่นิวอ่ะ ต้องทำยังไงอ่ะ พี่เขา ไม่ได้ชอบเล่น มันจะชอบเล่นหรือเปล่าคะ อยากเล่นแบบนิวมากเลย ใคร บอกว่า อยากได้ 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 ดุนพี่นิวได้ปะ โอ้โห พี่นิว หา Robux หนูไม่มี Robux นะพี่เดียว ขอโอนตังค์ได้ปะ เนี่ย ขอเติมตังค์ได้ปะ คนนี้คือคนไทยนะคะ คนไทย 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 แต่ ไม่มีคนไทยมาเลย คนไทย คนไทยรักคนไทยอ่ะ มีคนบอกว่า ไหนนะ คนไทยก็นี่ไง คนไทยอ่ะ ไทยพอไหม ไทยพอไหมน้องๆ เบื่อ เอ้ยเบื่อ เบื่อชิบหายเลย เบื่อเป็นบ้า เบื่อ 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 ก็เบื่อไงก็เบื่อ เบื่อเล่นแบบ Minecraft ดีกว่า Minecraft อะ น้องรู้จักไหมอะ Minecraft อะ Minecraft ครับ ครับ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  ตัวครับ ตัว เอาน้ำให้กินหน่อย เดี๋ยวแฟนพี่เอาน้ำให้กินนะคะ รอแป๊บหนึ่ง เลื่อนไปแฟนพี่นอนหลับอยู่นะคะ ขอโทษนะคะ แฟนพี่นอนหลับอยู่ก็อย่า ไปกวนนางมากพอเลย อย่าไปกวนนางเลย อ๋อไม่ใช่คนมาขุดใบไม้ก็นึกว่าอะไร ขุดทำไมล่ะนะ ขุดทำไม ทำไม เขาสาวควาย เจ็บ นึกว่าใครไป ทุกคนคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ